สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วรายการกะเทยวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการทำน้ำปั่นเพื่อสุขภาพก่อนนะอย่างแรกส่วนผสมก็คือ น้ำแข็ง น้ำเชื่อม แล้วก็เจเล่เอาสองอันก็ได้นะถ้าคนอยากกินเยอะ อย่างแรกก็ใส่น้ำแข็งตามประมาณที่ อยากจะให้กินเยอะหรือกินน้อยความอร่อยของเรา นะคะ แล้วก็ใส่แบบนี้ นำเจเล่ไลท์ มาเจาะรูก่อนอย่างแรก แล้วก็ ค่อยๆบีบใส่ แต่ไม่ต้องใส่น้ำเชื่อมหรอกนะ เพราะมันจะมีความหวานของมันอยู่แล้วใส่น้ำเชื่อมไปมันก็จะ หวานเกิน เสร็จแล้ว ขออนุญาตชิมหน่อย นะคะมันจะมีความเปรี้ยวความหวานของตัวมันนะครับ แล้วนี่ น้ำแช่ใส่ได้เลย ดังเดิมนะคะ แล้วแต่ความอร่อยของเราเราจะ แต่งหน้าอะไรก็ได้แล้วแต่ของเรานะคะ กลับบ้านไปทำเองกันได้เลยนะคะ เพื่อนๆแล้วก็ มาตกแต่งหน้าให้มันดูน่ารับประทานกว่าเดิม นี่ ก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ดู น้ำเจเล่ไลท์เพื่อความสุขภาพของเราเพื่อไม่ให้เป็นโรคอ้วนหรือโรคอะไรนะคะ ลองชิมก่อนนะคะ อือหือ มันรู้สึกเปรี้ยวๆหวานๆอร่อยมาก วันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณ ทุกคนนะคะที่ติดตาม เฟซสามารถติดตามได้ที่ ไอใหม่เด็กหาความรักนะคะ แล้วก็ YouTube ของเราก็คือ รายการกระเทยใหม่นี่สวัสดีค่ะวันนี้บ๊ายบาย